พญานาค ตำนานในพุทธศาสนา พญานาคสองฝั่งโขงตอนที่1 กำเนิดอาณาจักรพญานาค เมืองบาดาลใต้ลำน้ำโขง ซึ่งเป็นภพซ้อนภพก็คือเป็นภพที่ละเอียดของนาค ซ้อนอยู่ในภพหยาบของมนุษย์ และครอบคลุมดินแดนทั้งสองฝั่งไทยลาว ย้อนอดีตไปเมื่อประมาณ 5,000 กว่าปี มีอาณาจักรโบราณแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงทั้งสองฝั่ง อาณาจักรแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ชาวเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุข ประชาชนก็มีจิตใจที่งดงาม เป็นคนดี มีศีลธรรม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน มีความเคารพกันตามลำดับอาวุโสความดีงามเหล่านั้น สืบทอดกันมาเป็นวัฒนธรรมสองแผ่นดินไทยลาว จนถึงในปัจจุบัน ลูกมีความกตัญญูต่อบิดามารดา เลี้ยงดูท่านให้อยู่ดีมีสุข เกิดความอบอุ่นไม่ทอดทิ้งท่านให้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย ลำบากลำบน พระราชาก็ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ในสมัยนั้น พระพุทธศาสนายังไม่เกิดขึ้น ประชาชนก็นับถือคัมภีร์ไตรเพทของศาสนาพราหมณ์ ไตรเพทประกอบด้วยคัมภีร์3เล่ม ก็คือฤคเวท ยชุรเวท และสามเวท ฤคเวทเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยบทสวดสรรเสริญความยิ่งใหญ่ดีงามของเทพเจ้า ยชุรเวทเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยบทสวดอ้อนวอนในพิธีฆ่าสัตว์บูชายัญ เพื่อให้เทพเจ้าเกิดความเมตตาสงสารรักใคร่ ส่วนสามเวทนั้นเป็นคัมภีร์ที่ว่าด้วยบทเพลงสำหรับสวดหรือร้องเป็นทำนอง ให้เทพเจ้าเพลิดเพลินเคลิบเคลิ้มในพิธีฆ่าสัตว์บูชายัญ เชื่อว่าเมื่อเทพเจ้าเพลิดเพลินเคลิบเคลิ้มก็จะได้ประทานพรให้โดยง่าย พระราชามีปุโรหิตสำคัญท่านหนึ่ง เป็นผู้ที่มีจิตใจที่ดีงาม มีปัญญามากแล้วก็มีความชำนาญแตกฉานในไตรเพท ก่อนที่จะมาเกิดเป็นปุโรหิต ท่านก็เคยสร้างบารมีโดยตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต แต่ว่าอยู่ในระดับแค่นึกในใจ ยังไม่เคยเปล่งวาจาหรือว่าชักชวนใครให้มาร่วมสร้างบารมีด้วย หลังจากนั้นก็เวียนว่ายตายเกิดจนมาเป็นปุโรหิตในชาตินี้ ท่านปุโรหิตจะมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรมบวงสรวงพญานาค โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล เพราะประชาชนส่วนมากมีความเชื่อว่านาคเป็นผู้ให้น้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาราชการของพระราชา คอยแนะนำให้พระราชาบริจาคทานให้แก่คนยากจนไม่ได้ขาด ตัวท่านเองก็มักจะบริจาคทานเป็นประจำเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าที่ตัดสินคดีความซึ่งท่านก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมอีกด้วย ท่านปุโรหิตมีใจผูกพันอยู่กับพญานาคมาก จึงตั้งใจประกอบพิธีกรรมบวงสรวงทุกปี เมื่อหมดอายุขัยด้วยจิตที่ผูกพัน จึงได้ไปบังเกิดเป็นพญานาค มีกายสีทองสวยงามมาก แล้วก็ได้เป็นผู้ปกครองชุมชนนาคในระดับภูมิเทวา ณ เมืองบาดาลใต้ลำน้ำโขง ซึ่งเป็นภพซ้อนภพก็คือเป็นภพที่ละเอียดของนาคซ้อนอยู่ในภพหยาบของโลกมนุษย์ แล้วก็ครอบคลุมดินแดนทั้งสองฝั่งไทยลาว มีมเหสีของโอคินทรนาคราช อดีตนั้นเป็นราชธิดาของกษัตริย์โบราณ แถบลุ่มแม่น้ำโขงเช่นกัน เธอเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามอบอ้อมอารีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือคนทุกข์ยาก แต่ในสมัยนั้นพระพุทธศาสนายังไม่บังเกิดขึ้น ประชาชนมีความเชื่อในเรื่องเทพเจ้าแห่งลำน้ำจึงมักจะทำพิธีกรรมบวงสรวงเทพนาคราชเป็นประจำทุกปี ด้วยจิตใจที่ผูกพันกับเทพเจ้าแห่งลำน้ำเมื่อละโลกไปแล้วจึงไปเกิดเป็นอัครมเหสีของเทพเจ้าแห่งลำน้ำก็คือโอคินทรนาคราชนั่นเอง ขณะเกิดเธอเกิดแบบโอปปาติกะ เช่นเดียวกับโอคินทรนาคราชก็คือเกิดแล้วโตทันที แล้วก็เกิดบนแท่นบรรทมของโอคินทรนาคราชด้วย เป็นนางนาคมารวิกาสาวทันที โอคินทรนาคราชได้พบก็ทราบทันทีว่านางคือนางแก้ว ผู้มาเกิดเป็นมเหสีคู่บุญของตน จึงได้สถาปนาให้เป็นอัครมเหสีต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมา